แก๊สเปิด แก๊สมาเปิด เอาเกลือใส่ให้หน่อย พอมันบอกคือมันแตกใส่เฮานั่นนะเอา เออปากไปไหนตะหลิวไปไหนนี่ เออเออปากปากปากเออเอาตะหลิวนี่ จะได้น้ำมันหมูออกมาเราไม่ต้องใช้น้ำมันพืชก็ได้นี่ โอ้โหตกใส่กันโบ๊กกว้างกว้างก็เหมือนหน้าต่างเนี่ย ผัดเนี่ยก่อนอ่ะเนี่ยก่อนผัดพริก อ่า ถั่วฝักยาวใส่หมู อันนี้เราก็ต้องคั่วให้มันได้น้ำมันหมูเหี่ยก่อนเนาะ อืม เพราะว่าน้ำเขาว่ากินน้ำมันน้ำมันหมูน่ะดีที่สุดแล้วอืม มันติดนี่กับใจนี่ต้องใส่หลาย ใส่หลายกระตุ้ยนี่อะไรฮะ อืมตาไปก่อน ปิดบ้านก่อน เข้ากินเดี๋ยวเข้าบ้านเข้าท้อง นี่ ผัดไปผัดมามันก็จะได้น้ำมัน เราไม่ต้องไปใช้น้ำมันพืชให้น้องง่ายง่าย มันมันก็จะหลายโป้นหลายลำเหียกะ เฮ้อ เออ อ่ะตะกี้เขา ใส่พริกหลายก็ไม่ได้เด้อใส่น้อยเอาใส่หลายละ ใส่มากมันดีนี่ก็เอาแล้วเนาะ ใส่หลายมันจะเผ็ด เอาละอีกก็พอ กินเผ็ดดีกับหลายกินเผ็ดหลายก็ดี คนอื่นพอดีเนาะข้าเจ้าก็แซ่บท้องเนาะ โอ้ ยังปนเด้อยังปนเด้อ เพราะว่าคนอื่นก็อาจจะทำอร่อยเออทำเหมือนคนอื่นเขาอาจจะทำไม่เหมือนเนาะ แต่แม่จีก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเคยทำมาแบบนี้เนาะ โอ้โหเรา ผัดกิน ไม่เยอะหรอก ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย เออแต่ว่าเดี๋ยวก็หมดแล้วก็เหลือหน่อยเดียวนั่นแหละ น้ำพริกแกงเผ็ดเอ้ยไม่ใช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 ่ เพราะว่าอาจจะไม่เหมือนคนไทยเขาทำเนาะ เอากระชายมาทุบใส่ก่อน โอ้ย ดูว่าปิดจมูกไหม นี่เอาเอาโรยดีนะ อืมอย่างนี้แหละทำกับข้าวทีไร เป็นต้องจาม นมสดนิดนึง ขนอขนอขนอ นิดหน่อย น้ำตาลไม่ต้องนะคะ แต่บ้านอื่นเขาก็จะอาจจะใส่อยู่เนาะ แค่นี้ก็หวานพอแห้งแล้ว เอาถั่วแล้วอ่ะ เอาไม่พร้อมเลยอ่ะถั่วอยู่ไหนอ่ะ ลาลาลาอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงลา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  ถั่วไฟ อืม โอ้แต่ถั่วน้อยเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่ใหม่ เดี๋ยวก่อน ต้องรอให้สุกนะคะเนาะเพราะว่าฟันก็ไม่ค่อยโอเคแล้วอะ <coughs> บ้า ลืมพาปิดจมูก นี่กระชายเข้าไป นี่ ลองน้ำแห้งๆหน่อยเดี๋ยวค่อยเติมน้ำ วันนี้คนกินมามะ <coughs> คนกินมาม่าย่าหรอ แต่น้ำนิดนึง ไม่นิดแล้ว จะเก็ม อ๋อนี่นะ อ๋อละนี่นะ มะถั่วกาซุกหมูกาซุก น้ำจิ้มพอกันเนาะ อืม อร่อยแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ติ้ว ผักหอมเอ้ยว่าไปแหละผักอ่ะ แล้วก็ ใบบะกิ้ว หรือ คนไทยเป็นห้องมะกรูด นี่เองเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ